เอาละครับได้เวลามาไขคำตอบของพี่บอยแล้วล่ะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสามโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับผมนะครับ
ครับผม นี่ไงห้องตรวจสมรรถภาพหัวใจ
อ่านี่ไงครับสวัสดีคร
อ้าวมาพอดีเลยฮะสวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ับ
หมอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์ชาติธนงยอดบุตรนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อายุรแพทย์โรคหัวใจ
ครับผม
ที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับพี่บอย
สวัสดีครับ ได้เลยครับ
ครับ
มีอะไรถามได้เต็มที่เลยนะครับ
มีเรื่องปรึกษาคุณหมอครับพอดีป้าป๊าผมก็เป็นเสียเพราะโรคหัวใจ
โอ้โหยินดีครับวันนี้ครับ ครับ
อาเจกก็เสียเพราะโรคหัวใจ
อืม
ครับ
พี่ชายแต่คนละแม่ของผมเนี่ยก็
ครับ
ผ่าตัดบายพาสเรื่องของหัวใจไป
ครับ
อืม
มันจะมีโอกาสเป็นไหมผม
อ๋อ เอ่อคือถ้าถ้าพูดถึงเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับ
อือฮึ
แน่นอนครับว่าว่าลักษณะของพันธุกรรมเนี่ยมีผล
อ่า
อย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของพฤติกรรมเราด้วย
อ๋อ อือฮึ
ที่นี่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตของเราเวลาเคร่งเครียดมากไป เวลา ไม่ค่อยออกกำลังกายอะไรเงี้ยเวลาทานอาหารที่ผิด
อือฮึอือฮึ
เช่น ทานอาหารที่เสี่ยงต่อภาวะที่จะมีปัญหาเรื่องความดันสูงพวกอาหารเค็มทั้ง
ครับ
อืม
หลาย อาหารมันๆทั้งหลายพวกนี้นะครับ
อืม อือฮึ
อาหารพวกหวานๆทั้งหลาย
ฮะ
อีกที่อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่
ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยครับที่จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของหลอด
อือฮึ
นี่ไง
เลือดหัวใจ
คุณหมอครับ
ครับผม
ปกติไฟไหม้เนี่ยเขาจะมีสัญญาณเตือนใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นโรคหัวใจเนี่ยสัญญาณเตือนมันคืออะไรครับ
มีเหมือนกันครับแต่ว่าเพียงแต่เรารู้หรือเปล่าว่านั่นคือสัญญาณเตือนของมันนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหลอดเลือดหัวใจนะครับ
<laughs> ครับ อ่า
อันนี้เนี่ย
หลอดเลือดเราใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับคุณหมอ
อัน
ขยาย
อ๋อ
นี้ขยาย
มาสิครับ
อ๋ออ๋อ
ขยาย
พี่ครับ
ครับผม
ครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดหัวใจเราปกติเลยเนี่ยก็คืออันนี้
ครับ
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ก็จะโล่งไม่มีอะไรอยู่
อือฮึ
ถ้าเริ่มมีการสะสมของคราบไขมันของตะกันของแคลเซียมต่างๆนานา
ครับ
ก็คือมันก็จะเริ่มมีการสะสมแล้ว
อืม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 ครับผมมันก็จะไม่ไม่ไม่สวยเหมือนอัน
ถ้าจะเห็นก็เห็นเห็นว่ามีแผล
มันก็ดูขรุขระ
แรก
ใช่ครับมันจะเริ่มมีแผลมีขรุขระ
ขรุขระอย่างนี้นะครับ
ๆครับครับ
อยู่ ถ้าสะสมไปถึงอีกระดับหนึ่ง
นี่ไง
อันนี้ก็จะเยอะขึ้น
โอ้
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีรูให้เลือดผ่านเลย
โอ้โห
อันนี้คือเยอะแล้วอันนี้ก็จะแสดงอาการอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ก็จะเริ่มเห็นอาการเหนื่อยหอบ
อืม ครับ
ทำงานไม่ได้
ครับ
เจ็บหน้าอก
ครับ
อันนี้ก็คืออาการนะครับ
เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยอาการสัญญาณเตือนมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเนาะหลายๆคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยแล้วเฮ้ยเราจะสามารถจะตรวจสุขภาพหัวใจเราได้ก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณหมออธิบายให้ฟังดีกว่าว่าตอนนี้เรามีวิธีการยังไง
อืม
ครับ
บ้างที่จะตรวจสุขภาพหัวใจเราอะครับ
ครับผมเราอาจจะแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทง่ายๆเลยนะครับ ก็คือประเภทอันแรกเลยก็คือต้องต้องต้องมีการใส่สายเข้าไปเพื่อฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจโดยตรง
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยทำ
ครับ
ครับ อันนี้อันนี้ส่วนใหญ่วิธีนี้เนี่ยเราจะสงวนและเก็บไว้สำหรับการวินิจฉัยในคนที่ค่อนข้างชัดเจน และมีข้อบ่งชี้ชัดเจนแล้วว่าโอเคเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจละและพร้อมที่จะทำการรักษาในขณะนั้นเลย
ครับ อืม อืม
ถ้าเกิดคุณบอยมาวันนี้แล้วมีความ
อืมแบบเนี้ยครับคนที่เดินเข้ามาแบบเนี้ยครับ
มีความรู้สึกว่ากังวลว่าจะเป็นเพราะว่าครอบครัวเราก็เป็นกันทุกคนอันนี้เนี่ยเราจะยังไม่แนะนำให้ฉีดสีเลยนะ
อืม ครับ
เราจะแนะนำให้ตรวจโดยวิธีการที่เราเรียกว่า
อืม
non invasive ก็คือว่าเป็นลักษณะของไม่ต้องใส่สายเข้าไปง่ายๆเลยก็อาจจะดูที่คลื่นหัวใจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อนนะครับ
อ่ามีอะไรบ้างครับอาจารย์ ครับ
ถ้าดีกว่านั้นขึ้นไปอีกง่ายปลอดภัยก็อาจจะเป็นวิธีการวิ่งสายพาน
อ๋อนี่ผมวิ่งแล้วนะ
อืม
ครับ
ปีที่แล้วผมวิ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมันวิธีการตรวจมันต้องถี่ขนาดไหนคุณหมอ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเดี๋ยวคุณบอยมีประวัติครอบครัวที่เป็นแล้วเนี่ยอายุเข้าได้เนี่ย
อืม
แล้วก็ ถ้าเห็นว่าเริ่มมีอาการที่สงสัยเนี่ยจริงๆเราก็อาจจะต้องเช็คทุกปีขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ้นี่ปีนี้ก็ดีไม่ต้องเสียเงินวิ่งเลย
แหมเป็นโอกาสที่ดีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งบิลไปทีหลัง
ดีมากเลยฮะเพราะรายการ doctorsmith นะครับผมเอ้ยเราจะมาส่งบิลอะไรครับผม
เหรอ ได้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 เอายินดีครับพี่ยินดีครับได้เลยครับพี่
อันนี้นี่อยู่ในนี้บอกคุณดูใช่ใช่ครับผม วิ่งสายพานนะฮะ
ครับวิ่งสายพาน
ครับ
เราก็มีอีกวิธีอื่นอย่างเช่นการใช้คลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง
อ่า
นะหรือเราเรียกว่าอัลตราซาวด์เอ็กโคใช่ครับถ้าเกิดการตรวจหัวใจเราใช้ว่าเอ็กโคอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่เห็นโครงสร้างกายภาพของหัวใจแต่ไม่เห็นถึงเส้นเลือดโดยตรง
เอ็กเอ็กโคนะครับ ครับ
โอ้
ไม่ใช่ละนั่นร้องเพลงเสียงเอ็กโคละ
แอคคู่เลย
คือที่สำคัญคือว่าเรามีข้อบ่งชี้ที่จะต้องทำผ่านการ ดูว่ามีผลดียังไงข้อเสียยังไงแล้วเราก็จะมาเลือกเอา
ครับ
ว่าว่าวิธีนี้เหมาะกับเราที่สุด
ไอ้วิ่งสายพานคุณหมอมันกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะในการที่แบบชัวร์แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะเป็นหรือเปล่า
เราพบว่ามันมันมันมีความแม่นยำในการวินิจฉัยหรือว่า ความไวในการวินิจฉัยค่อนข้างดีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะที่จะบอกได้ว่าคนนี้
อ่า โอเคนะ
น่าจะสงสัยว่ามีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไป
ได้เลยงั้นเดี๋ยวอาจารย์พาพวกเราไปเลยครับทางนี้ครับห้องนี้ครับ
ไปตรวจกันดีกว่า ไปครับผมอ๋ออ๋อทางนี้ครับเชิญครับเชิญครับ
แหมห้องนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เชิญครับอาจารย์
เชิญครับอาจารย์ครับ เอาละครับตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วนะครับ
คุณอย่ามามีปัญหากับผมนะ
ทำไมครับพี่
ซี โฟ อยู่ในตัวผมแล้วตอนนี้ครับผม
อะไรเนี่ย โอ้เพี้ยนละนะครับน่าจะไปตรวจสมองมากกว่านะครับ
ใช่เออทำไมไม่ไปตรวจสมอง
เอา
เออ
แหมนอกเรื่องมานานแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราทั้งสองคนนะจะตรวจด้วยวิธีการวิ่งสายพานใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม วิธีการที่เราจะใช้ในการตรวจก็คือว่าเราพยายามจะให้คุณบอยวิ่งนะครับนะเพื่อให้หัวใจเนี่ยเต้นมาถึงเกณฑ์จุดจุดหนึ่งเพียงพอที่จะบ่งบอกได้ว่าเนี่ยหัวใจต้องการเลือดที่มากที่สุดแล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดตีบหรือว่าเส้นเลือดหัวใจจริงเนี่ยณจุดนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผิดความผิดปกติไม่ว่าจะเรื่องของอาการที่แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟไฟฟ้าหัวใจที่เปลี่ยนไป
เอาละครับระหว่างที่พี่บอยตรวจอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะตรวจเหมือนกันนะครับอยู่เครื่องข้างๆนี่แหละครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
ดูไม่ค่อยรู้ว่าไหวนะคุณหมอ
ดูไม่ค่อยเหนื่อยอะไร
โอ้ตายแล้วดูสิเนี่ยโอปอเขาฝากมาให้ดูแลครับ
ไหวไหมครับเนี่ย
ไหว
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออใช่แล้วฮะสบาย
ตอนนี้ผลของเราสองคนก็ออกมาแล้วนะครับพี่บอยทำไมถึงนั่งเขย่าขาแบบนี้ล่ะครับเสียบุคลิกมากเลยนะครับพี่บอยครับ
ฮะ ว้าเขย่าขาที่ไหนล่ะ
ทำไมครับ
มันสั่นเอง <laughs> มันหาเมื่อย
นี่ ถึงกับว่า
โอ้ย
ครับเพราะว่า
เป็นไงครับคุณหมอ
หน้าไม่ค่อยดีครับ
ยินดีด้วยครับผลการตรวจออกมาแล้วปกติดีครับทั้งในเรื่องของ
ครับ พี่กะป่วยแน่ใช่ไหมวันนี้พี่มาด้วยความกังวลตลอด
แม่จะได้สบายใจคุณหมอช่วยบอกผ่านทีวีหน่อยเขาจะได้สบายใจ
ครับ
สบายเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ของของบอยเนี่ยเขาวิ่งได้ถึงสิบสองนาทีกว่าๆเลย
อ่
ครับ
ซึ่งนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกับนักกีฬานะฮะ
า ครับ
ครับผม
แล้วก็
ในวัยนี้
ครับ
ในวัยนี้ในวัย
นะครับ
ว้าย
โอ้ย
นี้ครับ แล้วก็ยังไม่พบลักษณะของความผิดปกติใดๆครับ
ครับ
เยี่ยมครับ
การตอบสนองต่อการออกกำลังกายนะครับการพักฟื้นตัวแล้วก็
อืม
สมรรถภาพของหัวใจอยู่ในเกณฑ์ดี เกณฑ์นี้คือเกณฑ์ที่เราใช้เพื่อที่จะออกกำลังกายในการป้องกันหัวใจนะครับก็คือ
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอยสามารถออกกำลังกายได้ถึงเกณฑ์นี้นะครับติดต่อกันอย่างน้อยประมาณสัก สามสิบ นาทีนะไม่ได้แปลว่าวันนี้ต้องทำได้เลยนะ
ครับ
ครับ
อาจจะค่อยๆเพิ่มทีละหนึ่งนาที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 จนไปค้างที่ประมาณ สามสิบ นาทีได้
แล้วคนของคุณ Doctor.Smith ล่ะครับ
ครับ
อ๋อของผมแล้วครับ
สมรรถภาพทางหัวใจเขาโอเคไหมฮะ
ทางหัวใจของของโอ๊คเขาจะอายุน้อยกว่าใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย
นิดหน่อยแหมสองปีคุณหมอก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลย
ขอโทษด้วยจริงๆขอโทษด้วยจริงๆที่แก้อะไรไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับ
<laughs> อ่าสองปี
ดังนั้นเนี่ย target ของหัวใจโอ๊คเขาจะต้องสูงขึ้นไปอีกหน่อยแต่ก็คือถือว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันนะครับ
อ่า
เหมือนกัน
ครับในเลเวลที่เรียกว่าสูงนะครับ
อ่า
มาตรฐานเดียวกับนักกีฬาแล้วก็ไม่พบลักษณะความผิดปกติเหมือนกันนะครับ
ครับ
yes
รอดไปนะครับ อย่างนี้อาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้พวกเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านในการดูแลหัวใจตัวเองบ้างไหมครับ
โอเคครับในลักษณะของการดูแลหัวใจเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ดูแลเฉพาะหัวใจตรงนี้แต่เรายังรวมถึงการดูแลปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจเนี่ยมันมีทั้งชนิดที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเช่นผู้ชายมีความเสี่ยงกว่าผู้หญิงหรือว่าเรามีกรรมพันธุ์ที่มันจะเป็นอยู่แล้วอันนี้เราแก้ไขอะไรไม่ได้
ครับ ก็แก้ไม่ได้ใช่
ใช่แต่สิ่งที่เราแก้ได้คือพฤติกรรมของเรา
ครับ
ในการที่จะพยายามออกกำลังกายนะครับในการที่จะ ใช้ชีวิตเรียกว่า active นะครับบางคนถ้ากินกินนอนนอนไม่ออกกำลังกายก็อ้วนอ้วนก็เป็นความเสี่ยงอีกถูกไหมครับ
อืม
อ๋อครับ
คนที่กินอาหารผิด ผิดไปเช่นกินเค็มเกินไปพวกนี้นะครับเอาเป็น
อืม
ไม่ควรอย่างแรง
ว่าถ้าจะให้ผมห้ามอะไรเนี่ยห้ามอะไรที่เราคิดว่าอร่อยทุกอย่างนั้นคือของห้ามหมดเลย ถูกไหมครับ
โอ้โห
แหมผมกินสลัดด้วยสิทุกวันนี้ของอร่อยผมเนี่ย
โอ้ยตายเพราะคุณเมื่อเช้ากลางวันยังเห็นอยู่เลยจัดเต็มเชียว
แล้วก็ฝากเรื่องสำหรับอาหารหวานๆสำหรับคนที่
อีก ครับ
มีญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วอาจจะต้องระวังนะครับ
ครับผม
ไอ้ตุ้ย ต้องไปเชิญตุ้ยเกียรติกมลล่าทามารายการมายังโอเคไม่ต้องเชิญ
ทำไม เขามาไปแล้วครับ เรื่องเพศสัมพันธ์ครับพี่
เรื่องเพศสัมพันธ์เหรอเหมาะกับตุ้ยเกียรติกมลมากเลยครับผม
จริงๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของบุหรี่ด้วยใช่ไหมที่เราจะต้องให้ห้าม
นะครับ ใช่ครับ บุหรี่นี่สำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่า ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับต้นๆนะครับ
ฮะ
ถ้าเบาหวานเนี่ยถือว่าน่ากลัวสำหรับโรคหัวใจและบุหรี่ก็คือใกล้เคียงกันเลยนะครับ
อืม
ถ้าเอาถ้าถ้าให้คะแนนสำหรับความเสี่ยงของบุหรี่เนี่ยเต็มห้าผมให้ สี่จุดห้า ไปแล้ว
นั่นไงครับมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับอาจารย์ครับตอนนี้ก็คงมีคุณผู้ชมนะครับที่ตอนนี้ไม่สบายป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจอยู่นะครับอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้ในเรื่องของข้อปฏิบัติตัวบ้างครับสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มนี้ครับ
นะครับ ครับผม ครับ ครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า
ครับ
ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับเราเราอยู่กับมันได้การที่เรารักษาโดยการแก้ไขหลอดเลือดไปแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แปลว่ามันจะหายจากโรคถ้าเรายังสูบบุหรี่เรายังไม่คุมเบาหวานเรายังไม่คุมความดันไม่คุมไขมัน
อ่า
มันก็จะเสื่อมแล้วก็หมดสภาพไป
ครับ
ซึ่งก็กลับมาเป็นโรคใหม่ได้
พี่หมอวันนี้รู้สึกสบายใจมากเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะฮะที่
ครับ
ยินดีเลยครับ
ไม่มีอัตราเสี่ยงแล้ว
นะ
นะฮะแต่ก็ยังต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเรื่อยๆออกกำลังกาย
ใช่เอาการบ้านกลับไปทำด้วยนะครับ
นะฮะครับผม
สุขภาพจะได้แข็งแรงตลอดไปนะครับจะได้มีผลงานให้ศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมกันนะครับ
วิ่งครับผมโอ้ ได้ครับผมจะได้เป็นเอ่อศิลปินแห่งชาติแม่
ครับในวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ชาติธนงยอดบุตรนะ
ขอบคุณ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับคุณหมอ
ผมยินดีครับ
ครับผมวัน
ครับขอบคุณ
ยินดีครับ
นี้ข้อมูลเต็ม
มากครับ
ยินดีครับ
ที่เลยนะครับเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงหน้าออนไลน์คลินิกครับ
ครับอืม อืม